เจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 สาขาแม่เสรียงและสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 1 สาขาแม่ฮ่องสอนเดินเท้าเข้าดับไฟป่าในพื้นที่ตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนหลังจากไฟลุกลามอย่างรุนแรงจนต้องขอกำลังสนับสนุนจากเฮลิคอปเตอร์ จากกองทัพภาคที่ 3 นะคะเพื่อมาช่วยการโปรยน้ำแต่ก็พบปัญหาในพื้นที่ค่ะเนื่องจากว่าจุดลงจอดคับแคบทัศนวิสัยในการมองเห็นในระยะการปฏิบัติงานต่ำแหล่งน้ำสำหรับที่จะให้เฮลิคอปเตอร์ตักน้ำก็มีความลึกไม่เพียงพอผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนจึงระดมกำลังพลให้ดำเนินการดับไฟบริเวณห้วยโป่งนะคะและที่ขุนยวมโดยวางกรอบว่าจะต้องให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 24 มีนาคมนี้ค่ะ ขณะที่ไฟป่าที่จังหวัดพะเยาวันนี้เกิดขึ้น 7 ครั้งซึ่งเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆเร่งบังคับใช้กฎหมายล่าสุดจับกุมชายอายุ 73 ปีจุดไฟเผาเศษวัชพืชในที่ดินของตนเองนะคะซึ่งอยู่ในตำบลป่าแฝกอำเภอแม่ใจรวมแล้วจังหวัดพะเยาดำเนินคดีกับคนที่จุดไฟเผาเนี่ยถึง 36 คนด้วยกัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานายภูธนะชมภูมิ่งมอบเงินช่วยเหลือให้กับอาสาสมัครหน่วยศึกษาการพัฒนาการอนุรักษ์ต้นน้ำน้ำเงินที่เสียชีวิตขณะออกไปปฏิบัติหน้าที่ดับไฟป่าในพื้นที่ที่ซำเติมห้วยแม่ทายหมู่ที่ 9 นะคะซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอปงเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ ไปดูภาพนะคะคุณผู้ชมจะเห็นท้องฟ้าเนี่ยค่ะตอนนี้นี่คือท้องฟ้าเหนือเมืองเชียงใหม่บนถนนสายเชียงใหม่สันกำแพงนะคะจะเห็นว่าถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นควัน PM 2.5 ที่สูงสุดในเขตเมืองตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่วัดได้ 90 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งเป็นระดับที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ